กอดก็มีใช้กอดท้องแดงก็ได้สี่กอดกอดไว้บ่อยไว้มาตอด หน่อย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  หอมหลายบ่แม่นแก้มมา หอมปากตาเอื้อ ปากตายนวลน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็มาได้ตื่นตามองเงินแสนเงินหมื่นก็มาได้ตื่นตามอง ไอ้ยา คน200 ลำ 30 คนเสียเจอความรักหมดเลย สักหลอบเลยไหม เอาเลยไหมกลับเลยไหมนี่ เอาสักหลอบเลยเหรอ เอาเลยครับเอาขอแรงๆเลย จัดชาผายาหงพี่อ่อนร้อนลงในดงมา จัดชาผายาหงพี่อ่อนร้อนลงในดงมาขยับเข้าไปใกล้เอาไหลเข้าไปชิดขยับเข้าไปใกล้เอาไหลเข้าไปชิดเอามือทันทีละนิดหน่อยเป็นไร ไม่ได้หรอกพี่จ๋าเสียเวลาจะมาสัก ดวงใจฉันไม่รักคุณสักนิด ดวงใจฉันไม่รักคุณสักนิดเอามือสักทีละคงไม่สนใจ ชาชาผายาหงพี่อ่อนร้อนลงในดงมาพิษขยับเข้าไปใกล้เอาไหลเข้าไปชิดขยับเข้าไปใกล้เอาไหลเข้าไปชิดเอามือสักทีละฉันก็ไม่สนใจ เขามาจับกล้วยเผือนกลับมาถึงเรือนขุดเรือนทงแผ่น ขึ้นเขามาตัดกล้วยเผือนกลับมาถึงเรือนละขุดเรือนทงแผ่นไม่เห็นหน้าน้องยืนทองแพลดแพลดไม่เห็นหน้าน้องยืนทองแพลดแพลดมือขวาถือแผ่นมือซ้ายเก็บ ขึ้นเขาละมาตัดกล้วยเผือนมาถึงเรือนละขุดเรือนทงแผ่น ขึ้นเขามาตัดกล้วยเผือนมาถึงเรือนละขุดเรือนทงไม่เห็นหน้าน้องยืนทองแพลดแพลดไม่เห็นหน้าน้องยืนทองแพลดแพลดมือขวาถือแต่มือซ้ายเก็บเรือนเธอรำมาจากนาดูถ้าแม่นรำคู่คงจะเป็นบุญตาเธอรำจากนาดูถ้าแม่นรำคู่คงจะเป็นบุญตาอย่ามาทำอย่ามาทำพูดตาเดี๋ยวจะว่าให้ตายอายวันจะลงทำผมแน่นอน หรือว่าพอมาวอนทำไป รับรับฉันหน่อยได้ไหม รับรับฉันหน่อยได้ไหมอุ้ยอุ้ยไม่ได้ว่าใจเธอ ไม่ได้ว่าใจเธอ เธอรำจากนาดูถ้าแม่นรำคู่คงจะเป็นบุญ ตาอย่ามาทักอย่ามาทำพูดจาที่จะว่าให้ได้อา วันจะลงคำผมแน่นอนรู้ว่างอก็ว่าทำไม ทักทักฉันหน่อยได้ไหม ทักทักฉันหน่อยได้ไหมอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมีอุ้ยอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมี พันแล้วจะไหมครับ ครับขอบคุณมาขอบคุณมา
ปรบมือให้ตัวเองมากค่ะเด็กๆนะคะ
ถือว่าปล่อยเบิร์ดแล้วนะ
<laughs> น่ารักทุกคนเลยนะคะ
บายใจเนี่ยปลาอะไรวะ
มาใจแล้วมาใจแล้ว
เราไปค่ายก๋วยเตี๋ยวได้หลาวต่อถูกต่อรู นะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเชิญวงดนตรีนะครับของวงนำพูนะครับอยากนำเรียนพี่น้องคนนี้ว่าต่อเดียวนะครับ วงนำพูนะครับจะเล่นกับพี่น้องได้ประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ไปเรื่อยอ่ะ
ฮะ
ใจนั่นกลุ่มชั่วโมง
จาก
ประมาณชั่วโมงกลุ่ม เกือบชั่วโมง70
เล่นดูแหละ
เอ็นดูนะ
เดี๋ยวต้องไปทำการแสดงต่อที่
เข้าปลานะครับ
รัตภูมิก็พระรัต
ตั้งใจนะครับที่ให้โอกาส และก็ ข้อรวมเดินหน้าพัฒนาตำบลคลองหรังนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากกับผมเองเนี่ยผมมีสัญญาประชาคมกับน้องชายผม น้องชายว่าวันนี้นะพี่นะถ้าเขาเชิญให้ร้องเพลงนี่แต่ผมร้องเองแต่ถ้านักร้องนี่ยกให้ผีอยู่ นี่คือสัญญาประชาคมกับน้องชายผมนะครับผมร้องไม่ได้จริงครับแต่ถ้านักร้องกันเอา อันนี้คือเราตกลงกันพีระหว่างพี่ระหว่างน้องนะครับถ้ามันเรื่องกัน กดร้องบอเท่านั้นตกลงกับผมก็ได้ว่ะ <laughs> นะครับไม่ใช่ผมเล่นเอาเป็นเรื่องผมเองก็ต้อง ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนที่ได้มารวมแสดงความยินดีกับกำนันนะครับผมเองก็สบายใจมีความรู้สึกภาคภูมิใจเสียแล้วนี่คือศักยภาพของผู้นำของเราครับที่ แสดงออกว่าหนึ่งการที่คนเรา จะเป็นใหญ่เป็นโตได้หรือว่าปักหัวเปื่อนฟุ้งก็แล้วน้องงามเราคนคนงามบ่แดงและการสุดท้ายเพื่อนกับเพื่อนทีมงานปักหัวเปื่อนฟุ้ง ที่จะช่วยสนับสนุนจุนเจือ ทีมงานตรงนี้เพื่อนี่แหละการผมบอกได้เลยว่าพี่น้องชาวคลองรังเหลือคนมาทุกแล้วที่ให้กำนันวีทมาเป็นกำนันของเราจากผู้ใหญ่มาเป็นกำนันนะครับและก็พี่น้องก็ภาคภูมิใจได้ว่าปักพวก เปื่อนฟุ้งที่มาแสดงความยินดีวันนี้นี่แสดงถึงว่าการที่คนเรา จะ ทำงานย่อยได้นี่ต้องมีปักหัวขวนพุ่งคอยเกือนุ่นจุนเจือนะครับนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเราเหลือคนไม่ผิดเหลือคนที่ถูกต้องแล้วนะครับกับผมเองก็บายใจตรงนี้แล้วก็กลับก่อนที่จะ พวกเราที่จะฟังเพลงจากผมเองร้องไม่ได้เลยครับผมสัญญาอยากคมกับน้องชายผมน้องชายบอกว่าถ้านักร้องอันยกให้ผีแต่ถ้าร้องเพลงอันน้องร้องเองเชิญครับน้องชายที่น่ารัก
ผมจะเอามุกนี้ไปจ่ายเทเอินกันนะครับเพราะเวลาใครเชิญผมคือร้องเพลงผมร้องไม่ใจเป็นนี่ผมเล่น
เป็น อะไรเขาเรียก วัฒนธรรมแล้วนะ
ค่ะ
วัฒนธรรม รู้ไหมว่า ถึงเด็กนางแต่น่ากลัว น่าโก้เบือนางพนันนะ
ระวังที่เขากำลังการอยู่ช่วยมิดกองให้สักเดียวครับ
รอมิดกลองข้างหน้าได้นะคะ
ให้อาจารย์จับ
ใจเย็นๆนะคะเข้าใจไว้รุ่น <laughs> นะคะ พอดี พวกเราก็ต่างคนต่างก็
นะครับนะ
น้องๆเขาก็เรียนนะคะ
เดี๋ยวไอ้คนเดือดร้อนนั้นไปโคงทุกคนเลยนะครับโคงให้
จะมา
ได้ไหม เราไม่ว่าเสื้อเหลืองไม่ว่าเสื้อแดงเสื้อลายเสื้อมุ้นเสื้อรองเสื้อโน้ตเอาไว้หมดเลยกันนะ สำหรับเพลงแรกนี้ ข้อหมอบนางลำให้กำนันเลย
อยากเล่นดูกับนั้นจัง
ตีไปเลยนะลูก
หมอบนางรำให้กับนั้นนะคะเจ้าค่ะ
พวงมาลัยลอยไปก็ลอยมา พอได้ เวลาสาวงามก็ออกมารำกันเป็นหมู่เคียงคู่ดูสวยอารามพอได้เวลาสองยามสาวงามก็จากไป ขอให้เชิดชู ขอให้เชิดชูรำวงของเราคนไทยดำรง คงไว้ของไทยแต่โบราณ ขอให้ชื่นบาน ขอให้ชื่นบานรำวงของเราคนไทยดำรง คงไว้ของไทยตลอดกาล แม่พวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ แม่พวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ รักใครชอบใครจริงแท้เอาไว้แน่สักราย อย่ามัวลอยตามลมไม่ขอดมดอมถึงที่งอมแล้วนาย อย่ามัวลอยตามลมไม่ขอดมดอมถึงที่งอมแล้วนาย คราวนั้นจะอายก็ไม่ชมก็เด็ดดมทิ้งไปอยากเป็นน้องเงินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นน้องเงินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่แม่เปียเราไม่ชอบใจนี่ไปนาม่วงไม่ห่วงเลยเอ้ยโอ้ลำน้อยโอ้ละน้อยน้อยเอ้ย เอ้ย เอ้ย สวยก็จริงนะสาวขาวเราก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่งครั้นเมื่อถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดินน้อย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  เดินก็จริงนะน้องใจมองที่ว่างามสม คิ้วต่อก็เดียวแทงคอกลมหางตาแม่คมมันจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไทยผู้ใดเป็นผู้สอนแห่งจำนอนมันมีไม้กอดของแขนและของอายสิกอด กอดไว้หมอยไทยมาตาม น้อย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 หอมหลายก็แม่นแก้มนางหอมต่างตาอื่นเดิน ได้นวลน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้คืนตาโม